สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะนำสาระน่ารู้มาฝากคนวัยทำงานนะครับ ทั้งที่ทำมานานแล้ว ทำมาสักระยะหนึ่ง หรือว่าน้องๆ First Jobber ก็ฟังพร้อมๆกันไปได้เลย ใน episode ที่แล้วเราพูดถึง Mister Last Minute เนาะ
อืม อือฮึ
เรายังคงขอ continue ต่อในเรื่องของเวลา เพราะว่าทุกคนรู้ดีนะครับว่าเวลาเนี่ยเป็นของมีค่า
อืม
ฝรั่งนี่ถึงก็บอกว่า time is a money เลยนะอาจารย์ปุ๋ยเนาะ
ค่ะใช่ อือฮึ ค่ะ แล้วก็มีประโยคของภาษาไทยสำนวนนะคะบอกว่าเวลาและวารีไม่เคยคอยใคร
ครับ อืมเวลาและสายน้ำนะครับไม่เคยคอยใครไหลผ่านไปแล้วก็ไม่ไหลย้อนกลับผ่านเลย
อืมค่ะ ผ่านเลย ใช่
ครับ
มันเคยมีรูปปั้นของกรีกค่ะ
อือฮึ
เขาให้ข้อคิดค่ะคุณโต้ง เขาบอกรูปปั้นเนี่ยนะ ปรากฏว่าไงรู้ไหมคะ จะเป็นยืนขาตั้งอยู่ข้างหนึ่ง
อือฮึ
อีกข้างหนึ่งขาเหมือนกำลังก้าววิ่ง
ครับ
แล้วผมเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนโดนดึงอะ ฉุดกระชาก
อืม
เขาก็เปรียบให้เหมือนกับว่า จริงๆแล้วเนี่ย เวลาโอกาสอะเข้ามาในชีวิตเราอะ ถ้าเราไม่คว้าไว้อะ เราไม่วิ่งไล่จับให้ทันอะ มันก็จะหลุดลอยเลื่อนไป
อืม
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับทุกคนเลยเนาะทั้งที่ฟังอยู่รับชมอยู่จะลูกเล็กเด็กแดงจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคุณปู่คุณย่ามีวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าๆกันทั้งนั้นเลยแล้วก็ในหนึ่งสัปดาห์ก็มี
อืม
เจ็ด วันเท่าๆกันทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เราจะบริหารจัดการยังไงดีครับอาจารย์ปุ๋ย
ค่ะ อือฮึ คือทุกคนจะบอกว่าฉันไม่มีเวลานะเป็นข้ออ้างนะ
อืม
จริงๆไม่อยากพูดว่าข้อแก้ตัวนะเป็นข้ออ้าง
อืม
พอจะทำนี่ยังไม่มีเวลาเลย
อืม
ยังไม่มีเวลาเลย อยากจะไปเรียนนู่นเรียนนี่ ไม่มีเวลาเลย
อืม
อยากจะรดน้ำต้นไม้ อยากจะปลูกผักสวนครัว อยากจะเรียนทำอาหาร
ครับ
ไม่มีเวลา
อืม
หลายคนชอบอ้างตรงนี้ แต่ว่าปรากฏว่าคนที่เขาทำได้แล้วทำสำเร็จอะ
ครับ
เขาก็มีเวลาเท่ากับ กับคนที่พูดอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอไปดูลึกๆแล้วไปสังเกต เอ๊ะ เขาทำได้ยังไง มันอยู่ที่การจัดลำดับ การให้ความสำคัญ
อ๋อ
prioritize
ครับผม
อืม ถ้าเราให้อะไรที่สำคัญตรงนั้นน่ะ เราก็จะแบ่งเวลาให้ได้
อืม
แล้วเพื่อทำมันให้สำเร็จให้จบ
อืมครับผม
ถ้าคุณโต้งลองนึกนะ ตอนเราเด็กๆ เราก็ยังไม่ได้คิดอะไร ไม่รู้อะไรมากเนาะ
ใช่
เราโตมาพ่อแม่ก็จับเราเข้าโรงเรียน เราก็เรียนหนังสือเข้าไปตามระบบนั้น
ๆครับ
พอจบมัธยมเราต้องเข้ามหาวิทยาลัย เราก็เรียนไป พอเรียนเสร็จต้องทำงาน คือก็เราก็แค่เดินตามครรลองของคนอื่นที่เขาทำกันไง
อืม
แต่เรายังไม่ทันได้คิด แต่มันเหมือนกับมีลู่ทางอะให้เราเดินไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดทุกคนทำไปแล้วค่อยๆฉุกคิดไปแล้ว ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จอะเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนไง
อืม
แล้วเขารู้ว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากทำอะไร
อืม
เนี่ยเขาเห็นคุณค่าของเวลา
อานะครับเพราะฉะนั้นวิธีง่ายที่สุดนะครับก็คือจัดเรียงลำดับความสำคัญวงเล็บวงเล็บในแบบของตัวเอง
อืม
เนาะอาจารย์เนาะไม่ต้องไป ลอกใคร สมมุติว่าก่อนนอนนะครับ
ใช่
ก็กำหนดเวลานอนใครยังไม่ได้ฟังเรื่องกำหนดเวลานอนลองฟัง episode ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ไอเดียดีๆในการกำหนดเวลานอนเวลาตื่น ก่อนนอนหยิบ Post-it หรือกระดาษเล็กๆขึ้นมาสักแผ่นหนึ่ง
อืม
ลองเขียน สาม สิ่งที่อยากทำ
อืม
ในวันถัดไปเนาะ
หรือว่า things to do ก็ได้
ใช่นะครับ things to do ใน
ค่ะ อือฮึ
ในวันถัดไปเนาะว่าพรุ่งนี้อยากจะไปใช้เวลากับไปทานข้าวเย็นกับคุณแม่ได้มาละอ่านะครับอาจจะอยู่เมนูเย็นๆหน่อย
อือฮึ ค่ะอือฮึ
หรือว่ากลางวันอยากจะไปส่งเอกสารนี้ให้กับพี่ที่ทำงานอาจจะเป็นการ์ดอวยพรหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ
อืม ค่ะ
หรือตอนเช้าอยากจะตื่นออกไปออกกำลังกายช่วงเช้าได้ละสามข้อ
อืม อืม
หรือสามข้อนั้นอาจจะอยู่ในช่วงเช้าหมดเลย
ค่ะ
ก็ได้ ก็ลองเขียนดูแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่าทางเวลาของเราได้
ใช่ บางคนก็อาจจะเป็น
เนาะ
task เนาะ เป็นงานที่จะต้องทำให้สำเร็จที่
ครับ
complete อะ เหมือนเป็น mission ของเราอะ
อืม
ที่เป็นงานภาระหรือว่าเป็นดีลที่เราต้องทำในวันรุ่งขึ้น
อืม
นะคะ ถ้าคุณโต้งลองศึกษาดูนะ ผู้บริหารหลาย ๆ คนนะ โดยเฉพาะบรรดา ซี อี โอ ทั้งหลายแหล่
ครับ
สิ่งแรกที่เห็นชัด ๆ นะ ส่วนมากคนพวกนี้จะเป็น early bird
อืมตื่นเช้าตื่นเช้า
ตื่นเช้า เป็นคนที่ตื่นเช้า แล้วรู้ไหมคะอันดับแรกที่หลังจากตื่นนอนเขาทำอะไร
อันดับแรกทำอะไรครับอาจารย์
พวกนี้จะให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกาย
อ๋อ exercise ก่อนเลย
Exercise เลยค่ะ ใช่ เขาจะมีลู่วิ่ง มีเครื่องออกกำลังกาย หรือไปวิ่งจริง
อืม
ๆ ในสวนสาธารณะเลย
ครับ
ให้เวลาแบบบางทีวิ่ง หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง
อืม
เพราะเขามองว่าเนี่ยร่างกายเป็นต้นทุนชีวิตที่สำคัญ
ครับ
ถ้าเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเราก็ทำงานได้
ครับ
เราก็ produce สิ่งต่างๆ ได้เนาะมี performance ที่ดี
อืม
ให้ความสำคัญ แต่ในขณะที่ถามตัวเองนะ อาจารย์เองก็เป็นนะ ต้องบอกว่าอาจารย์ก็เป็น on and off เหมือนกัน
อืม
บางครั้งบางช่วงทำได้ คือตั้งใจว่าตื่นมาฉันจะไม่จับมือถือ
ครับ
เราจะต้องอาจารย์ก็อ่ะสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนิดนึง
ครับ
แล้วก็ไปออกกำลังกายไม่เปิดโทรศัพท์เลยค่ะ
อืม อืมดีจังเลย
พอทำอย่างนั้นทำได้นะ
ครับ
เป็นช่วงๆ แต่พอบางครั้งบางทีมันมีดิวที่เมื่อคืนเรายังค้างอยู่ปุ๊บ แล้วก็เออขอตอบตรงนี้นิดนึง แล้วมาดูซิเมื่อคืนคุยงานสั่งงานหรือบอกนักศึกษาว่าไงเช้ามาเช็คนิดนึง
อืม อืม ครับ
พอเช็คแค่นั้นแหละ ติดหนึบเลย
ยาวเลย
ยาวเลยค่ะ skip การออกกำลังกายไปเลยค่ะ
ยาวเลย อืม
ก็เลยถึงบอกว่าตัวเองเป็น on and off เหมือนกันแต่ตอนหลังก็จะพยายามนะว่า
ครับ
เอ้ย ตื่นมาฉันยังไม่เปิดมือถือ
อืม
เราไปให้ความสำคัญกับเรื่อง body and mind ก่อน
ครับ
นะ ออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลสุขภาพใจของเรา
ครับ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความสดใส
อานะครับลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เป็น first jobber เนาะพี่ๆที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งเราอยากจะหา work life balance เนาะ
อืม
หรือว่า work life integration นี่แหละนะครับเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งจำเป็นของชีวิตมา
ค่ะ
integrate ใส่ชีวิตเราซะนะครับลอง list ออกมาสัก สาม ข้อก่อนนอนน่าจะดี
อืม
เพราะว่าถ้าเช้ามาเนี่ย เรา เรานึกอะไรไม่ออกเนาะ ก่อนนอนเราจะรู้ว่าเราอยากทำอะไร
ใช่
เช่น บางคนอยากจะฝึกภาษาอังกฤษ
อืม
ตื่นเช้ามาก็อาจจะเปิดฟัง
อืม
ฟัง บี บี ซี ฟังพอดแคสต์อะไรก็ได้สัก สิบห้า นาที สิบห้า นาทีก็จะกลายเป็น สิบห้า นาทีของการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองเนาะ แล้วหลังจากนั้นอยากจะออกกำลังกายหรือทำควบคู่กันยังได้เลยเนาะอาจารย์ปุ๋ยเนาะออกกำลังกายไปฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษไป
ใช่ ใช่ใช่เนาะอืม ใช
นะครับ
่
ก็ได้สองอย่างละ อย่างที่สามเราอยากจะทำอะไรดีนะ
อือฮึ อือฮึ
นะครับ อยากจะหาความสุขให้กับตัวเองด้วยการไปทานอะไรอร่อยๆก็เขียนไว้ใน
อือฮึ
list เราจะได้กลับมาถึงบ้านแล้วเราก็ฮ่ารู้สึกดีกับตัวเองจังเลย
Accomplish ในวันนี้
ใช่ใช่
ฉันทำได้สำเร็จแล้ว
นะครับ
Mission Complete นะคะ
ทีนี้สัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็มีตั้งเจ็ดวันเลยเนาะ ถ้าเราหมั่นสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับช่วงเวลาดีๆของเราวันละ
อือฮึ
สามถึงสี่ กิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะมีผลลัพธ์อะไรดีๆเกิดขึ้นเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์ปุ๋ยครับ
อืม ใช่ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ อย่างหลายคนบอกว่า เอ้ย ฉันอยากปลูกต้นไม้
ครับ
บางคนก็ชอบแบบได้รีแลกซ์ตัวเองเนาะ แล้วอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอจัดเวลาให้ตัวเองแค่นิดๆหน่อยๆนะ ปลูกเล็กๆ บางทีอาจจะกระถางเล็กๆเนาะแค่พลูด่างเอย
อืม
กระบองเพชรเอย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเห็นความสวยงาม เห็นต้นไม้มันเจริญเติบโต หรือออกดอกออกผลน่ะ เราก็จะได้แบบความชื่นอกชื่นใจนะและเป็นการผ่อนคลายตัวเองด้วย
ครับ อืม
ขนาดแค่ต้นไม้เห็นไหม มันยังต้องใช้เวลาเลย ก็เช่นกัน ถ้าเกิดเราต้องการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเอง เพื่อเราจะเป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นในองค์กร ใช่ไหมคะ มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่อย่างที่คุณโต้งบอกอะ
อืม
เออ หาสิ่งที่เราต้องการที่เราอยากเป็นให้เจอ
ครับ
แล้วก็มุ่งโฟกัสไปตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ทำให้ได้ แต่ว่าต้องทำอย่างมีกลยุทธ์นะ
อืม
ต้องวางแผนด้วย อย่างตั้งใจจะฝึกฝนภาษาที่สามเนาะเดี๋ยวนี้บางทีน้องๆ
ครับภาษาที่สามใช่
เออ ภาษาที่สามแล้วค่ะเนาะ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนกลางนี่บางทีถือว่าเป็นเบสิกนะ เป็นเบเบละ
อืม
พื้นฐานละ
ครับ
อาจจะมีภาษาเกาหลีเอ่อ
สเปน
ฝรั่งเศสญี่ปุ่น
ครับ
อะไรก็ว่าไป ตรงนี้ค่อยๆเริ่มทำ ตอนนี้ที่อาจารย์รู้จักบางท่านนะ ท่านเกษียณอายุไปแล้วนะ
อืม
ทำงานมานานละ ก็ยังเป็นคนที่ยังไม่หยุดนิ่งนะ
ครับ
อยากเรียนภาษารัสเซีย
ว้าว
อยากเรียนภาษาเกาหลี อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
ครับ
แล้วค่อยๆซื้อหนังสือ
อืม
แล้วก็ฟัง YouTube
อืม
อาจารย์มีตัวอย่างหนึ่งคุณโต้ง ต้องยอมรับเลยว่าเนี่ย
ครับ
เขามองเห็นคุณค่าของเวลา เป็นผู้หญิงผิวสีชาวอเมริกัน
อืม ครับ
นะ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ตั้งใจอยากจะเรียนเป็นแพทย์
อืม
แต่ด้วยฐานะเนาะ ทางบ้านนะ ความลำบากแล้วก็ไม่พร้อม พอเรียนจบแค่ high school แค่มหก ก็ต้องทำงาน พอทำงานเสร็จแต่งงาน มีบุตรอยู่สามคน จนส่งลูกเรียนนะแต่ความฝันอยากเป็นแพทย์ไม่เคยจางหายไปจากความฝันของเธอ
อืม อืม โอ้ ครับ
ปรากฏว่าพอลูกเริ่มโตช่วยเหลือตัวเองได้เข้าเรียนมัธยมละ ผู้หญิงคนนี้ค่ะ มาเริ่มเรียน School of Medicine
โอ้
คณะแพทยศาสตร์ค่ะ
จนลูก เรียน ไปแล้ว
ตอนอายุ สี่สิบ
อืม
เห็นไหมคะ ถ้าความฝันของเรายังไม่จางหาย เรายังมุ่งมั่นต่อความฝันนั้นอยู่
อืม
มาเรียนแล้วก็สำเร็จเป็นแพทย์ด้วยค่ะ
ว้าว ดีจังเลย
อันนี้แค่ตัวอย่างเบาๆเนาะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าอายุไม่ใช่เป็นอุปสรรค
อืม
เพราะว่าในเมืองไทยเองก็มีค่ะ บางท่านเนี่ยเรียนที่มหาวิทยาลัยเปิดนะสุโขทัยธรรมาธิราช
ครับ
อายุ เจ็ดแปดสิบ ก็ยังมีค่ะ
อืม
แล้วบางท่านก็เรียนปริญญาตรีแบบหลายสิบสาขาเลยค่ะ
ครับ
นะก็แบบความรู้นะต่อเนื่องอย่างไม่สิ้นสุด
ครับ
เพียงแต่เราจัดเวลาเราเห็นความสำคัญ แล้วเราก็ให้เวลากับสิ่งนั้น เราจะสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้
อย่าลืมนะครับผมที่ได้พูดไปตอนต้น episode นี้นะครับว่า เอ๊ะ เราจะใช้เวลาหรือว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับเวลาของเราในแต่ละวันยังไง ก็ keyword อยู่ที่การจัดเรียงลำดับความสำคัญหรือ prioritize นะครับ
อือฮึ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเวลาเนาะ นอกจาก episode ที่แล้วเรามาตรงต่อเวลากันออกแบบ
อืม อืม
ออกแบบให้ตัวเองได้ไปทันเวลา ออกแบบให้ตัวเองได้ตรงต่อเวลา ตอนนี้เราก็มาออกแบบเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ
อืม
เวลาของเรา แหม เริ่มเริ่มสนุกจังเลยนะครับกับการ
ใช่ ค่ะ อือฮึ
เล่นกับสิ่งที่มันมีอยู่จำกัด แต่ก็
อืม
เพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้
พอพูดถึงตรงเนี้ยที่คุณโต้งพูดมาอาจารย์เลยนึกถึงอะไรรู้ไหม มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนเราฝากเงินในธนาคารเนาะ
ครับ
เราจะรู้ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ในธนาคาร
อือฮึครับ
ฝากในธนาคาร A ธนาคาร B ธนาคาร C เรามีเงินเท่านู้นเท่านี้ เรารู้นะคะ แต่ว่าธนาคารเวลาของชีวิตเราเราไม่รู้นะ
อืม ก็จริงครับ
แล้วในคลิปนั้นน่ะเขามีตัวเลขที่บนอยู่บนศีรษะของแต่ละคน
อืม
ว่าคนนี้มีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่
ครับ
แต่ตัวเขาไม่รู้นะ แต่เราในฐานะคนดูเราจะเห็น แล้วเวลามันก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม
คือต้องนับย้อนกันเป็นแบบว่าอนุวินาทีเหรอ
อืม
แล้วเขาเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราอะทำทุกเวลาทุกโมเมนต์ของเราอะให้มีคุณค่าให้มีความหมาย และให้ผ่านไปอย่างมีความสุขนะเราก็จะใช้ช่วงเวลาของชีวิตหนึ่งของเราอย่างมีความหมายเนาะแล้วก็ใช้แบบเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดทั้งต่อตัวเราเอง ต่อคนในครอบครัว ต่อสังคมชุมชนประเทศชาติ แล้วก็ต่อโลก
ครับผม เพื่อนๆที่รับฟังรับชมกันอยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปออกแบบนะครับว่า เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม ในแต่ละวันของตัวเองเนี่ยนะครับ ก่อนนอนคืนนี้กำหนดเวลาที่จะตื่นวันพรุ่งนี้แล้ว ก่อนนอนก็เขียนแปะบนหัวนอนสักนิดนึง หรือ โพสต์อิท เนาะ หรือไม่ก็นับบางคนทดในใจได้นะ อ่า ทดในใจได้ว่า
อืม
พรุ่งนี้ สาม อย่างนี้ ถ้าได้ทำแล้วก็เยี่ยมเลย
อืมค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ชักชวนเชิญชวนมาก็คือ อย่าเพิ่ง connect โลกออนไลน์เนาะ
อืม
กิจกรรมนี้ต้องต้องบอกว่าลองทำในสิ่งที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองและเวลาของตัวเองก่อน
ใช่ อืม
อย่าเพิ่งหยิบมาเช็คไลน์เช็ค Facebook เช็ค Instagram พักไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งหรือว่าจัดเป็นลำดับที่
ใช่
สี่ ห้า หก แล้วกัน ส่วน หนึ่งสอง
อืม
สามเนี่ยขอเป็นให้กับส่วนตัวจริง
จริง ๆ มีบางท่านนะคุณโต้งแบบวันอาทิตย์เป็นวันดีท็อกเลย
ๆ ครับ
ดีท็อกซ์จากโซเชียลมีเดีย
อืม
หรือว่าอาจจะ leave สักสามชั่วโมงหกชั่วโมง คือวันนั้นฉันกับมือถือนี่อยู่กันคนละห้องเลย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไม่จับแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง
อืม
มาทบทวนว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา เราเป็นยังไงบ้าง เรามีความสุขเหมือนว่าเช็คอุณหภูมิตัวเอง
อืม ครับ
เช็คความเป็นไป แล้วก็เอ๊ะสิ่งที่เราคิดที่เราทำเราได้เรียนรู้เราได้ทำอะไรไปบ้าง ที่สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ให้กับองค์กร
อืม
นะให้กับครอบครัว เราทำอะไรที่น่ารักน่ารัก เป็นความดีที่เราควรจะต้องทำต่อไป อะไรเป็นข้อบกพร่องหรือเป็นข้อด้อยที่เรายังเอ้ยควรจะหยุดได้แล้วนะเออ
อืม
เลิกทำดีกว่าเนาะทำให้คนอื่นเขาไม่ happy ไม่มีความสุข หรือเราทำให้เขาเดือดร้อนลำบากใจ
อืม
เนาะพอพูดถึงตรงนี้แล้วอาจารย์เลยนึกถึงว่าทุกคนมีเวลาเท่ากัน มีโอกาสเหมือนกัน
ครับ
แล้วมันมีคำเปรียบเปรยค่ะคุณโต้งที่บอกว่า โอกาสเหมือนไอศครีม
อืม
คุณโต้งเคยได้ยินไหมคะ
ครับผม
เหมือนมีคนเอาไอศครีมมาให้คุณโต้งข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณโต้งไม่ไม่ทานไอศครีมตอนนั้นทันทีอะเนาะง่ายๆ
อืม
คือไอติมมันก็ละลายไปเลย
ไอติมก็ละลาย
มันก็เป็นน้ำมันก็หมดไป
อืม
ก็ไม่อร่อย ใช่ไหมคะ
ใช่
เราต้องกินตอนที่ไอติมมันยังแข็งอยู่เนาะ
อืม
เป็นโคนเอยเป็นถ้วยเลยตักกินแล้วอร่อยเลย ได้รสชาติได้ความเย็น อาจารย์มีเคสตัวอย่างหนึ่งอยากแชร์คุณโต้งค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์
ตอนที่อาจารย์เรียนที่อเมริกามีอาจารย์ที่สอน ท่านชื่ออาจารย์ไอล่าสอนภาษาอังกฤษ
อืม
ท่านบอกว่าตอนที่ท่านเป็นเด็กๆเนี่ยเล็กๆเนาะมีคนเอาถาดมาถาดหนึ่งเลย ในถาดนั้นเต็มไปด้วยโดนัท
อือฮึ
หลายรสชาติหลายรูปแบบหลายสีสันเลย แล้วความที่ท่านเป็นเด็กแล้วก็เอาถาดเนี่ยมายื่นให้ข้างหน้า
อืม
อ่ะให้ you เลือกเอา choose one piece of donut
อืม
ปรากฏว่าอาจารย์ไอล่าเนี่ยก็แบบชิ้นนี้ก็อยากได้ ชิ้นนี้ก็อยากกิน อันนั้นก็อยากลอง
<chuckles>
อันนี้ก็สวย
ครับ
ตัดสินใจไม่ถูก
อืม
แต่ให้เลือกแค่หนึ่งชิ้นนะ ปรากฏคนที่ยื่นถาดให้เสร็จปุ๊บ ถ้า you ไม่ตัดสินใจ ฉันตัดสินใจให้
อืม
you
อืม
you ไม่ได้กิน เพราะ you ไม่เลือก
อุ๊ย โอ
ตั้งแต่นั้นอาจารย์ไอร่าได้บทเรียนเลยค่ะ
้ อืม
บอกว่าถ้าคุณไม่ตัดสินใจไม่คว้าโอกาสที่อยู่ตรงหน้าของคุณแล้วอะคนอื่นเขาจะตัดสินใจให้กับคุณ
อืม อืม
แล้วคุณก็หมดโอกาสนั้น
ว้าว ว้าว
อดกินเลย
ครับ
นั่นคือบทเรียนที่เด็กหญิงไอล่าได้รับตอนสมัยเป็นเด็ก
ครับ
แล้วก็ใช้จดจำมาจนตลอดชีวิตแล้วมาถ่ายทอดให้อาจารย์
อืม
อาจารย์ก็แชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้กับทุกคนอยากให้ทุกคนคว้าโอกาสและเอาโอกาสของเวลาที่เรามีเท่าๆกันนั้น มาสร้างมูลค่าเพิ่ม และสร้างคุณค่าเพิ่มให้กับตัวเอง คนในครอบครัว และก็สังคมประเทศชาติและก็โลกค่ะ
อา นะครับ ใน episode นี้นะครับก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าทางเวลา ตอนนี้เราอยากฟังไอเดียของเพื่อนๆบ้างจังเลยเนาะว่าเพื่อนๆล่ะครับเพิ่มมูลค่าให้กับเวลาของตัวเองยังไงบ้าง คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครที่ฟัง YouTube หรือใน Blockdit อยู่นะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ ที่จะนำเรื่องราวดีๆ สาระน่ารู้มาฝากคนวัยทำงาน ทั้งที่ทำมานานแล้วทำมาสักระยะหนึ่ง หรือน้องๆ First Jobber ก็มาติดตามรับฟังรับชมกันได้นะครับสำหรับ episode นี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ